สวัสดีค่ะ คนวันจันทร์ 24 ถึง 31 เดือนกรกฎาคม 2566 ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ อ่ะ กดแชร์กดติดตามกันด้วย วันจันทร์ช่วงเนี้ยจะแบบว่าเงินทองดี เงินทองฉ่ำ บางคนได้โชคลาภ บางคนได้มรดก แต่ช่วงเนี้ยจะไปเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย หรือจะได้ไปร่วมงานขาวดำ ดูดิ มันเป็นไพ่ชุดคลุมสีดำอ่ะ มันจะหนีไม่พ้นงานขาวดำ อาจจะได้ไปร่วมงานศพ อาจจะได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์มรดก หรืออาจจะได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตาย สิ่งสำคัญที่อาจารย์จะต้องเตือนในช่วงสัปดาห์นี้ ย้ำแค่ช่วงสัปดาห์นี้ ความคิด 1 เอาแต่ใจตัวเองมากไปไม่สนใจใคร เอาแต่ใจตัวเองเกินระมัดระวังจะมีปัญหา 2 บางคนจมปลักอยู่กับอดีต ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆเก่าๆ โทษตัวเอง บางคนระมัดระวังป่วยซึมเศร้า บางทีคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับฝันร้ายต้องระวัง การลงทุนมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสรวย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ <coughs> เน้นการเงินไปก่อนก็ได้ เงินเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะค้าจะขายจะลงทุนไพ่ใบนี้คือไพ่เจ้าสัว ไพ่ใบนี้คือนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำธุรกิจ ใครประกอบอาชีพส่วนตัว จะทำงานกับต่างชาติต่างภาษา หรือดีลทำอะไรที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกต่างประเทศดี หรือช่วงนี้ความสวยความงามก็ค่อนข้างโดดเด่นทำได้ ส่วนคนที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้ปรับไงปรับเงินขึ้น เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ข้อเสียเนี่ยบางทีช่วงเนี้ยหวังอะไรจะไม่ได้ดังหวัง เช่น งานอาจจะออกไม่ perfect งานอาจจะมี fail บ้าง ล้มเหลวบ้าง อย่าไปซีเรียส จงเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วอย่าโทษตัวเอง อะไรที่เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ งานหน้าโปรเจกต์หน้าเอาใหม่ แล้วตั้งใจทำให้ดี อย่าโลเล นี่คือสิ่งที่สำคัญ ส่วนเรื่องของความรัก อาจารย์มองว่าคนโสด โสดต่อไปดีกว่า เราไม่ได้รู้ว่าคนที่เข้ามาจะดีหรือไม่ดี ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่า ความรักคือความไม่แน่นอน หันหลังให้กับความวุ่นวาย <coughs> ใส่ใจเฉพาะตัวเอง เอาแค่ตัวเอง อยู่กับความสุขกับตัวเอง แค่นั้นจบพอ แต่บางคนอาจารย์มองว่า ยังจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆ <coughs> เหมือนยังโทษตัวเอง มันยัง move on ไม่ได้อะ อาจารย์จะบอกว่าคนเราอะ ถ้ามันไม่ใช่อะ ท้ายที่สุดก็ต้องเดินออกจากชีวิตเราไป ยอมรับความจริงให้ได้แล้วไปต่อ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้จะงี่เง่า จะงี่เง่าจะเอาแต่ใจ แต่จงจำไว้เลยว่าคนหนึ่งร้อน คนหนึ่งต้องเย็น ถ้าคนหนึ่งร้อน คนหนึ่งก็ร้อนจบไม่เหลือ เวลาที่มีเหตุให้ทะเลาะกัน จงหันหลังให้กันไว้ก่อน อารมณ์ใจเย็นลงเมื่อไหร่ ค่อยหันหน้ามาคุยกัน เพราะช่วงเนี้ยเอาแต่ใจตัวเองด้วยกันทั้งคู่ดูแล้วอยู่ด้วยกันค่อนข้างเหนื่อย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ อะไรใดๆก็ตามแต่เน้นไปที่เรื่องของการเงินดีที่สุด แล้วช่วงนี้ระวังอ้วนลงพุง สิ่งที่ต้องระวังด้วยคือน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เนี่ยแหละระวังความเครียดระวังความคิด อย่างอื่นไม่มีอะไร ไหว้ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงนะ สำหรับใครที่อยากได้นะ มีนะ พระพิฆเนศเนี่ย มีทั้งผ้ายัน มีทั้งแบบเป็นองค์ตลับ แล้วก็มีแบบจี้ มีหลายแบบนะ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จช่วงนี้เน้นไปที่ของคนวันจันทร์ที่อยากจะรวย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ แนะนำบูชาพระพิฆเนศเสริมดวง 199 ค่าส่ง 40 ไม่มีเก็บปลายทาง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สัปดาห์นี้ขอให้รวยแล้วก็มีโชคมีลาภค่ะ สวัสดีค่ะ